สร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมา ของเราแบบอันเดียว unique ไม่เหมือนกับคนอื่น นี่ ดูในบูธนี้แล้วก็แบบติดใจสิ่งสิ่งหนึ่งก็แบบตรวจสภาพผิวหน้าฟรีว่าแบบว่าตอนนี้อายุผิวหน้าของเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วไปลองดูกัน สวัสดีค่ะ Merrymintyy นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเรามางาน Cosmoprof นะคะ ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับเครื่องสำอางความสวยความงาม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
อายุน้อยร้อยล้าน
So I
อายุน้อยร้อยโลก
interest about this one. อ้าว
ไปด้วยเหรอ
ใช่
ไหน
มันนิ่มนะ อุ้ยมันดีมากเลยค่ะอันเนี้ย นี่
มันสั่นๆนะ
มันมันจะกระจือยอ่ะ
เหมือนเอารถของเล่นมา
สั่นถึงกระดูก
นะเว้ย
ปากหรือพระอาทิตย์วะปากหรือพระอาทิตย์เลยอ่ะ
โหน่ารักจัง
มีแผง identity ใช่ให้คน
ก็หลังจากเดินเดินนะคะอยากทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะมาก ก็เดี๋ยวเราไปดูต่อกันนะคะ ว่าแบบถ้าสมมติว่าเราอยากจะสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งขึ้นมา มันจะมีที่ไหนที่เป็นแบบว่าเออเป็นโรงงานผลิตหรือว่าเป็น one stop service ให้เราได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูต่อกันก่อน
มึงเคยออกแบบ survey ปะล่ะ
เฮ้ยเยอะมาก
นี่นะคะเจอแล้วก็คือบูธของ AEC Resources Development นะคะ ก็คือเป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางรายใหญ่ ที่เราจะมาดูกันวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง
มาเจอกับพี่คนนี้นะคะ พี่อะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะแชตตี้นะคะ
โอเค พี่แชตตี้นะคะ ก็คือเดี๋ยววันนี้พี่แชตตี้ก็คือจะมาดูแลเรื่องการให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกัน โอเคไปก็คือถ้าสมมติว่าหนูแบบสนใจที่จะทำเกี่ยวกับพวกสกินแคร์อะไรอย่างนี้ก็คือที่นี่ก็คือรับทำหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีการดำเนินการยังไงบ้างถ้าสมมติว่าหนูแบบไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยพี่ช่วยแนะนำให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็คือของทางเราอะค่ะจะมีที่ปรึกษาในการทำสร้างแบรนด์อยู่แล้วนะคะก็คืออย่างอ่าอย่างแรกเลยก็คือทางลูกค้าเดินเข้ามาค่ะเราก็จะถามในส่วนที่ลูกค้าสนใจก่อนว่าอยากผลิตแบรนด์เกี่ยวกับอะไรเป็น skincare ไหม body care hair care อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถทำได้หมดเลยค่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยตัวหนูแบบสนใจเป็นพวกแบบเอ่อ cleansing กันแดดอะไรก็คือได้เหมือนกันใช่ไหมแล้วแบบ
อ๋อ ได้
packaging อะไรอย่างงี้ก็คือมีให้หมดเลยไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ค่ะของเราเป็น one stop service เลยนะคะก็คือตั้งแต่เลือกสูตร
อ๋อ
packaging จนออกมาเป็น เอฟ ซี สินค้าขายได้เลยค่ะประมาณนี้
ก็คือแบบติดต่อกับที่นี่ก็คือออกมาปุ๊บเป็นสินค้าแค่เราเอาไปขายได้เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือแค่แบบมี concept ว่าโอเคลูกค้าอยากได้เป็นตัวกันแดดนะคะอยากได้เป็นเนื้อประมาณไหนยังไงเราก็จะมีให้เลือกของเราอะค่ะจะมีทั้งสูตร standard แล้วก็ develop ใหม่ก็คือพัฒนาสูตรให้กับลูกค้าคนนั้นๆได้เลย
ก็คือเป็นเหมือนกับว่าแบบของเราแบบอันเดียว unique ไม่เหมือนกับคนอื่นอะไรอย่างงี้ได้เลย่
ใช ค่ะ
พวกสกินแคร์อะไรแบบนี้มันจะต้องมีมาตรฐานอะไรของทางนี้ก็คือจัดการให้หมดเลยไหมคะ
ใช่ค่ะของเราได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แล้วก็ สองสองเจ็ดหนึ่งหก ด้วยค่ะ ก็คือสามารถส่งออกได้ทั่วโลกได้เลยค่ะ
ต้องเริ่มต้นจากเท่าไหร่
ของเราก็คือเริ่มต้นที่ สามสิบ กิโลค่ะ หรือว่า หนึ่งแสน บาทประมาณนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของค่าเนื้อสินค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในส่วนของแพ็กเกจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอ่อขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าชอบประมาณไหนยังไง แล้วก็เราก็จะทำราคา เอส จี ต่อชิ้นนะให้ลูกค้าเสนอลูกค้าก่อนที่จะแบบเริ่มเริ่มพัฒนาสูตรกันอีกทีหนึ่งงบหลักๆก็คือถ้าสูตรทำเป็นเซรั่มก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสน บาทไม่เกินนี้ค่ะ สามารถแจ้งงบเราตั้งแต่แรกได้เลย แล้วเราก็จะแบบเอเวอเรสให้ว่าแบบเอ่อราคาต่อชิ้นจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะหลังจากที่ได้ดูในบูธนี้แล้วก็แบบติดใจสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือตัวนี้ Oil Glow ของทางที่สุดที่แบรนด์เขาแบบพัฒนาขึ้นมาเองก็คือตัวนี้เลย คือทาแล้วแบบมันวิงมันเงามาก มันเป็นแบบเนื้อออยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นเนื้อ oil ค่ะ ตัวนี้จะมีกันแดดด้วยนะคะ ในสูตรก็คือจะมีกันแดดประมาณ สิบห้า ค่ะ ลองเทียบกันสองข้างดูค่ะ ก็คือผิวจะแบบกระจ่างใสขึ้นเลย
อ๋อ
แล้วก็แบบมีความเล่นแสงดีค่ะ
ดูฉ่ำดูเงาถ้าทาออกมาแล้วมันจะเหมือนกันไหมคะ
เออไม่เหมือนค่ะ ตัวนี้จะกระจายแสงได้ดีกว่า จะจะดู whitening มากกว่า อย่างตัวเนี้ยก็คือจะเน้นเป็นงานผิวเป็นแบบ ฉ่ำวาวเฉยๆค่ะ
อ๋อ
ใช่
อุ๊ยอันนี้ดูฉ่ำมาก
ใช่ <laughs> อันนี้ก็จะเหมาะกับคนสีผิวน้ำผึ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันดูอันนี้ดูแบบดูใส่ฝอไปเลยอะ
ใช่ <laughs> ก็ลูกค้าสามารถแบบทาออกงานทั้งกลางวันกลางคืนได้เลยอย่าง
จะมาลองเครื่องนี้กัน นี่เครื่องนี้เป็นเครื่องแบบว่าเครื่องแบบตรวจสภาพผิวหน้าฟรีว่าแบบว่าตอนนี้อายุผิวหน้าของเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วไปลองดูกัน
ก็ดูดูอาจจะต้องดูเนิ่นๆเลยก็คือในส่วนของตัว wrinkle
อืม
รอยจริงสามารถใช้เริ่มใช้ได้เลยตั้งแต่อายุแบบน้อยๆนะคะ ทีนี้มาดูกันว่าสภาพผิวเป็นยังไงนะคะ สภาพผิวก็เป็นลักษณะผิว ลักษณะผิวมันเลย skin age เรามาดูกันก็คือ skin age ยี่สิบสี่อายุผิว ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ
ก็จากที่เดินดูมาเมื่อกี้นี้นะคะ ก็บอกเลยว่าแบบน่าสนใจมาก ก็คือถ้าใครนะคะที่อยากจะมาเปิดแบรนด์เป็นสกินแคร์เหมือนกับเราแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่
เอ อี ซี รีซอร์สเซส ดีเวลลอปเม้นท์
นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ไปก็ได้นะคะ เป็น แอท เอ อี ซี Thailand หรือว่า Facebook นะคะ
เอ อี ซี รีซอร์สเซส ดีเวลลอปเม้นท์
จะแปะลิงก์ให้ที่ใต้ description นะคะ มาเราจะมาเป็นเจ้าของแบรนด์สกินแคร์กันอายุน้อยร้อยล้าน ก็คือวันนี้นะคะก็เดินมาแบบทั่วและเหนื่อยมาก ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย